เราลองดูพระสูตรผัคคุณสูตร ในผัคคุณสูตรเนี่ยประเด็นที่น่าสนใจอันหนึ่งก็คือ พระอานนท์ถามว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จจากมาไม่นาน ท่านผัคคุณะก็ทำกาละลง แต่ชวีวันผ่องใสยิ่งนัก อันนี้เป็นประเด็น พระอานนท์ตั้งคำถามกับพระพุทธเจ้าละ ตั้งคำถามเสร็จแล้ว พระเจ้าตอบว่ายังไง เราก็ต้องดูดีๆ พระอานนท์บอกว่า พระผู้มีพระภาคเสด็จจากมาไม่นาน ท่านภัคคุณะก็กระทำกาละ และในเวลาตายอินทรีย์ของท่านภัคคุณะผ่องใสยิ่งนัก พระศาสดาบอกว่าดูก่อนอานนท์ ก็อินทรีย์ของภัคคุณะภิกขุ จักไม่ผ่องใสได้อย่างไร เอ๊ะทำไมผ่องใสอ่ะจะไม่ผ่องใสได้ยังไงอ่ะ แล้วพระองค์ก็บอกว่าจิตของภัคคุณะภิกขุ ยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์ อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า จิตของภัคคุณะภิกขุนั้นก็หลุดพ้นแล้ว จากสังโยชน์ อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า เห็นไหม จิตที่ยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำ นะโอรัมภาคิยสังโยชน์ ก็หลุดพ้นแล้วจาก โอรัมภาคิยสังโยชน์สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำ เพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น แค่ฟังธรรมเทศนา แต่ช่วงไหน ช่วงเวลาใกล้ตาย ตอนแรกไม่ได้บอกเพราะอะไรเพราะ พระเจ้าเสด็จไปช่วงเวลาใกล้ตายซึ่งพระอานนท์นิมนต์ นิมนต์พระเจ้าว่าเอาภัคคุณภิกขุดูจะแย่ละ นะ ใกล้จะสิ้นชีวิตขอพระผู้มีพระภาคเนี่ย ประทานพระวโรกาสนะไปแสดงธรรมให้กับ ภัคคุณะหน่อยนะ พระเจ้าก็รับ พอรับก็ไปแสดงธรรมให้แสดงธรรมเสร็จแล้วพระเจ้าก็หมดหน้าที่แล้วกลับ ไม่เยื่อใยไม่อะไรเลยเห็นไหม รู้ละได้ผลแน่นอน พอพระเจ้ากลับไปเสร็จปุ๊บพระนนท์ยังเฝ้าดูอยู่ อ้าว ทำไมอินทรีย์ผ่องใสเนี่ย ก็กลับมาถาม พอกลับมาถามเสร็จอ้าวไม่ผ่องใสยังไงอ่ะ จิตผัคคุณะเนี่ยยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์เบื้องต่ำเนี่ย ก็หลุดพ้นแล้วจากสังโยชน์เบื้องต่ำห้าเพราะได้ฟังธรรมเทศนา แล้วก็เลยตรัสบอกว่า อานิสงส์หกประการ ของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต ก็เริ่ม บรรยายอานิสงส์ที่ท่านได้ไปกระทำมาอืม ดังนั้น ที่ท่านได้ไปกระทำมาเนี่ยกระทำกับภิกขุชื่อผัคคุณะ ผัคคุณะได้ผลแล้ว นะ จะว่าผัคคุณะอย่างเดียวไหมก็มาดูอันนี้ต่อ เพราะถ้าผัคคุณะอย่างเดียวผู้เจ้าก็ถ้าผู้เจ้าจบไปแค่นี้ก็คงจะเป็นผัคคุณะอย่างเดียว แต่ผู้เจ้าไม่จบแค่นี้ ผู้เจ้าบอกอ่าฟังนะอานิสงส์หกประการของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต มีดังนี้ก็ไล่ไปทีละข้อ อ่า ข้อแรกยังไง บอกดูก่อนอานนท์ อานิสงส์ในการฟังธรรมะโดยกาละอันควร ในการใคร่ครวญ เนื้อความแห่งธรรมะโดยกาละอันควรหกประการนี้หกประการเป็นไฉน อันที่หนึ่ง อานนท์จิตของภิกขุในธรรมวินัยนี้ ยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า สังโยชน์มีสิบ ห้าเบื้องต่ำยังไม่หลุดพ้น แสดงว่าห้าเบื้องสูงยังมีไหม มี ตอนนี้มันเบื้องสูงนี่เบื้องต่ำยังไม่หลุดพ้นก็แสดงสังโยชน์เต็มสิบไหมเต็ม สังโยชน์เต็มสิบก็คืออะไรปุถุชนธรรมดาอยู่เลยอ่านี่ต้องวิเคราะห์ให้ให้ถูกนะ ว่านี่ยังศูนย์มาเลยคือปุถุชนนี่แหละนะ พระองค์ตรัสต่อว่า ในเวลาใกล้ตาย บาลีใช้คำว่ามรณะกาเล ในเวลาใกล้ตายมรณะคือตายกาเลกาละคือเวลา ในเวลาใกล้ตายเธอได้เห็นตถาคต ได้เห็นพระผู้มีพระภาคแล้ว ตถาคตย่อมแสดงธรรมะอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เธอ จิตของเธอย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า เพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แค่ฟัง ในช่วงมรณกาเลแล้วได้ฟัง จิตที่ยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำก็จะหลุดพ้น ตัดแค่นี้ง่ายๆไม่มีอะไร อานนท์นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่หนึ่ง ในการฟังธรรมะโดยกาลอันควรนี่คือข้อที่หนึ่ง เห็นไหม ได้เห็นตถาคต และตถาคตเนี่ยแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดให้ อย่าลืมมีพระสูตรหนึ่งที่ตรัสบอก นะตรัสบอกเรื่องของสุคตวินโย ให้เราไปดู สุคตวินโยของพระศาสดา เดี๋ยวต่อ ระบบนิดหนึ่ง เชื่อมสัญญาณ จะให้ดูพระสูตรว่าคำว่าสุคตวินิโยคืออะไร ภาพขึ้นมาขึ้นแล้ว เราลองดูนะ พระองค์บอกว่า วินัยของสุคตเป็นไฉน วินัยของสุคต บาลีใช้คำว่าสุคตวินโยคือตัวนี้สุคตวินโย หมายถึงอะไร ธัมมังเทเสติอาทิกัลยาณัง มัชเชกัลยาณังปริโยสานะกัลยาณัง ธรรมที่แสดงแล้วเนี่ย เบื้องต้นท่ามกลางที่สุด สาถังแปลว่าเนื้อความ สาถังสัพพยัญชนะเกวละปริปุณณัง เนื้อความพยัญชนะ เกวละแปลว่าทั้งหมดทั้งมวล ปริปุณณังแปลว่าบริบูรณ์ ปริสุทธังแปลว่าบริสุทธิ์ พรหมจริยังปกาเสติ พรหมพรหมจรรย์นี้ปกาเสติได้ประกาศแล้วถูกประกาศแล้วดังนั้น พรหมจรรย์ที่ถูกประกาศแล้ว อันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเนี่ย วลีคำพูดเนี้ยเป็นความหมายของคำว่าสุคตะวินโย สุคตะวินโยหมายถึงอันนี้ ธรรมที่แสดงแล้วธัมมังเทเสติ นะธรรมที่แสดงแล้วเนี่ยงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด เนื้อความพยัญชนะทั้งหมดทั้งมวลบริบูรณ์บริสุทธิ์พรหมจรรย์นี้ถูกประกาศแล้วนี่เรียงตามสุคตวินโยเลย ปุ๊บก้อนนี้ก้อนนี้เป็นความหมายของคำว่าสุคตวินโย เวลาพระพุทธเจ้าบอกให้ ภิกขุแสดงธรรมท่านบอกว่าเธอจงแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด นะ เธอแสดงธรรมอันเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดนะ แล้วก็เนื้อเนื้อความพยัญชนะทั้งหมดทั้งมวล นะบริบูรณ์บริสุทธิ์เป็นพรหมจรรย์ที่ถูกประกาศแล้ว ท่านบอกให้ภิกขุเนี่ย พูดตรงนี้ ท่านไม่ได้พูดคำว่าสุคตวินโยท่านพูดความหมายของสุคตวินโยอ่ะภิกขุเธอจงทำตรงนี้นะ นั่นแสดงว่าให้ภิกขุทำอะไร ให้แสดงให้ภิกขุไปแสดงแสดงสุคตวินโย นะอ่า ไม่ใช่ให้ภิกขุ แสดงธรรมพูดเองนะ เอาคำพูดที่ถูกประกาศแล้วเนี่ยไปพูดต่ออีกทีหนึ่ง ดังนั้นข้อที่หนึ่งเนี่ย พระองค์เป็นผู้แรกที่ พูดธรรมะนี้อยู่แล้ว พระองค์ก็บอกตถาคตแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดไล่ไป นะ อันนี้คือข้อที่หนึ่งสังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็สิ้นพอไปดูข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ย พระองค์บอกว่า อีกประการหนึ่ง จิตของภิกขุในธรรมวินัยนี้ยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์นะ อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า มันเลื่อนได้ไหม พระองค์บอกว่าภิกขุนั้นเนี่ยจิตยังไม่หลุดจากสังโยชน์เบื้องต่ำห้า ในเวลาใกล้ตาย เธอไม่ได้เห็นตถาคต อ่าไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้านะ นี่ข้อที่สอง แต่ได้เห็นสาวกของ ตถาคต ได้เห็นสาวกตถาคต สาวกของตถาคตแสดงธรรมะอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเห็นนะ ตัวสาวกเนี่ย แสดงความหมายแห่งสุคตวินโยก็คือแสดงสุคตวินโยนั่นเอง นะสาวกแสดงธรรมธัมมังเทเสติ อาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานะกัลยาณังไล่ไปนะ นั่นคือ สาวกคือผู้ฟังที่ฟังมาจากผู้เจ้าเนี่ยแสดงคำผู้เจ้าให้เขาฟัง จิตของเธอย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์ อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า เพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำสิ้นเห็นไหม ไม่มีอะไรเลยเกลี้ยงๆง่ายๆแค่นี้ อานนท์นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สองในการฟังธรรมะโดยกาละอันควร ฟังธรรมในกาลอันควร คือช่วงมรณกาเล ดังนั้นท่านก็บอกตรงๆเนี่ยเนี่ยถ้าภิกขุในธรรมวินัยเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย ดังนั้น อานิสงส์ตรงนี้ที่สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำสิ้น มันเป็นเฉพาะภาคุนะรูปเดียวไหม ไม่ใช่ละ เพราะพระเจ้าก็ตัดต่อพระอานนท์ อ้างภาคุนะมา พระเจ้าก็บอกอ้าว ไม่พองได้อย่างไร ตอนแรกจิตยังไม่หลุดพ้นเลยจากสังโยชน์เบื้องต่ำห้าแต่จิตหลุดพ้นแล้วเพราะได้ฟังธรรมเทศนา จากนั้นก็บอกอานิสงส์หกประการต่อ อานิสงส์หกประการไม่ได้ระบุภาคุนะบอกภิกขุในธรรมวินัยนี้ ทั้งหมดเลย ตอนนี้พอบอกภิกขุในธรรมวินัยนี้เอ๊ะเฉพาะภิกขุหรือเปล่า อ่า มันก็ต้องไปดูพระสูตรอื่นไง เหมือนกับพระสูตรที่พุทธเจ้าบอกเรื่องของอานาปานสติอย่างเงี้ย ก็จะบอกแต่ภิกขุ ภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตามนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ เราเข้าไปป่าไปโคนไม้ไปเรือนว่างได้ไหม ได้ นั่งคูขาได้ไหม ได้ ใช่ไหม หายใจเข้าหายใจออกได้ไหม ได้ก็เหมือนกัน เหมือนกันตรงนี้ ไม่งั้นกลายเป็นพระเจ้าก็มาสอน ให้เฉพาะภิกขุหลุดพ้นน่ะสินะอืม มีอายตนะเหมือนกัน ปฏิจจสมุปบาทใช้กับภิกขุเท่านั้นไหม ไม่เทวดาก็เป็นมนุษย์ก็เป็นจะเป็นภิกขุเป็นฆราวาสตระกูลสูงตระกูลต่ำคนจนคนรวย นะ มีเหมือนกันหมดเลย ผัสสะแล้วจะเกิดเวทนาเวทนาจะเกิดตัณหาตัณหาจะเกิดอุปทานภพชาติชรามรณะไล่ไป นี่คือมาตรฐาน เพราะวันก่อนไปต่างจังหวัดคนก็ถามว่า แล้ว ลัทธิความเชื่ออื่นล่ะ เขาจะ ตกนรกอย่างเดียวกันไหมสวรรค์อย่างเดียวกันไหมอืม พระเจ้าเราเห็นอะไร เราพระเจ้าเราเห็นในสิ่งที่เป็นมาตรฐานเดียวกันทุกความเชื่อ คุณจะมีความเชื่อแบบไหนก็ตาม คุณมีตาหูจมูกลิ้นกายใจไหมล่ะมี แล้วกระทบรูป หูกระทบเสียงเหมือนกับเราไหมเหมือน กระทบแล้วเกิดเวทนาไหมเกิด คนไปยืนด่าสมณพราหมณ์เหล่าอื่นโกรธไหมโกรธ ไปชมเชยเขาชอบไหมเขาชอบ เห็นไหม เหมือนกันนี่คือมาตรฐานเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเฉพาะองค์ความรู้ของพระเจ้าเท่านั้นที่จะมาเห็นแบบนี้ ท่านเห็นสิ่งที่เป็นมาตรฐานกลางทั้งหมด นะ ดังนั้นอานิสงส์หกประการนี้ทั้งหมดเนี่ย ก็ตรัสบอกไม่ได้ระบุเฉพาะว่าผู้ใดผู้หนึ่ง เราก็ทดลองเลยไปทดลอง นะก็ได้ผลได้ผลได้ผล นะ ช่วงมรณกาเล ส่วนในอานิสงส์ข้อที่สามเนี่ยก็คือ ใครควรทำเอง อันเนี้ยไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าไม่ได้เห็นสาวก ทั้งคู่ไม่ได้แสดงธรรมให้ฟัง แต่ตัวเองเนี่ย ใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรม ตามที่ได้ฟังมาได้เรียนมา ในช่วงมรณกาเล ในกาลอันควร สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น นี่เรื่องผัคคุณะนะ ดังนั้นก็คือเราก็อย่าตกอยู่ในความประมาทนะ พยายามฝึกฝนตนเอง ฝึกตนเองให้ดีแล้วก็ สร้างกรรมที่ ล้ม อกุศลมูลได้ ซึ่งสามารถทำได้ในปัจจุบันนวกรรมกรรมใหม่ ชาติเดียวก็ทำได้ชาตินี้ก็ทำได้ อย่าไปคิดว่าโอ้เราคงไม่ได้แล้วล่ะ อันนั้นเป็นมานะ พระองค์เรียกว่าอตินิปปาตะสำคัญตนว่าไม่ดี อย่าไปสำคัญตนว่าไม่ดี ใครว่าเราไม่ดีก็ไม่เป็นไร เราพึ่งตนพึ่งธรรมเราไม่ได้พึ่งใครในโลก ไม่ได้พึ่งใครในโลกคนในโลกก็ช่วยเราไปนิพพานไม่ได้ ไปนรกสวรรค์ไม่ได้ พระองค์บอกว่าอานนท์ ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่เห็นไหม จะในการบัดนี้ที่พระเจ้ากำลังตรัสเนี่ย หรือในการล่วงไปแห่งพระองค์ก็ตาม ใครก็ตามเนี่ยใคร จะต้องมีตนเป็นประทีปนะ มีตนเป็นสรณะนะ ประทีป แปลได้หลายอย่างประทีปหมายถึงเกาะก็ได้ ประทีปหมายถึงแสงสว่างก็ได้ นะ มีตนเนี่ยตัวเองเนี่ย นะเพื่อส่องสว่างให้เห็นทางที่จะเดินไป หรือมีตนเป็นเกาะ หมายถึงเป็น ที่อาศัยเป็นที่พึ่ง สรณะก็แปลว่าที่พึ่ง มีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ และอะไรและมีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะ มีธรรมะเนี่ยเป็นเครื่องส่องนำทางมีธรรมะ เป็นที่พึ่ง อย่าเอาอย่างอื่นเป็นสรณะเลย วันนี้เราชาวพุทธ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยัง ทั้งหมดหรือยังของชาวพุทธที่ พึ่งตนพึ่งธรรมเห็นไหม ยัง ดังนั้นเราช่วยพวกกันเองก่อนช่วยชาวพุทธด้วยกันก่อน ชักชวนให้เขากลับมานับถือพระพุทธเจ้า เขาบอกเขานับถืออยู่แล้วเนี่ย บัตรประชาชนทะเบียนบ้านเขาก็เป็นพุทธ นั่นไม่ได้เครื่องวัด ลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาที่ถูกต้อง คนมีศรัทธาที่ถูกต้องพุทธเจ้าบอกจะเป็นผู้มีศีล จะว่าง่ายบอกง่ายสอนง่ายบอกซ้ายซ้ายบอกขวาขวา นี่คือเครื่องวัดศรัทธา ที่ถูกต้อง เขาจะมีศีลกายดีวาจาดี เขาจะเป็นผู้มีสุตตะ ศรัทธาพุทธเจ้าไม่ใช่หรอแล้วพุทธเจ้าพูดอะไรบ้างสอนอะไรบ้างล่ะจำได้ไหม ขอสักคำหนึ่งเถอะ ถ้าจำไม่ได้เลยเนี่ยไม่ได้เรียกว่ามีศรัทธานะอืม ยังไม่มีลักษณะแห่งศรัทธาที่ถูกต้อง และเชื่อว่าชาวพุทธจำนวนมากยังจำอะไรในคำพระศาสดาไม่ได้ นะ อย่างน้อยพยายามให้เราจำได้สักคำหนึ่งให้พวกเราเนี่ย จำได้สักหนึ่งคำ หนึ่งคำนั้นเช่นอะไรเช่นอนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังแตกสลาย อนัตตาไม่ใช่ตัวตนจริง พระองค์ตรัสว่าผู้ใดมีจิตฝังลงไปอย่างติดต่อสม่ำเสมอ ไม่ขาดตกบกพร่องในความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ ผลที่เขาหวังได้คืออรหัตผลในปัจจุบัน โยมได้ถึงอรหันต์เลย อย่างน้อยโสดาบันได้แน่ เพราะตัวไม่เที่ยงเนี่ยเป็นตัวก้าวข้ามสักกายทิฏฐิ เป็นตัวทำลายสักกายทิฏฐิโดยตรงเป็นปฏิปทาเพื่อทำลายสักกายทิฏฐิ สังโยชน์ข้อที่หนึ่ง นะ ก็ฝาก ข้อธรรมให้กับพวกเราไว้ประมาณนี้นะ